สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพินิจแก้วหาวงศ์ปอโฟมค่ะ
ผมนายธนพลแขวงมาศนอนนอตครับ
เออน็อตวันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอ
Today we will show experiment about science.
มันคืออีหยังวะ
อีอย่างอะไรของแกละโฟม ที่เขาพูดไปนะก็คือวันนี้เราจะมาแสดงการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง
วิทยาศาสตร์ โอ๊ยวิทยา
เอาดอกเตอร์โฟมไม่ชอบเลยวิทยาศาสตร์ชีวะฟิสิกส์อะไรดาราศาสตร์ดาราศาสตร์โอ้โหโฟมคือว่ามันยากมากแล้วโฟมคือไม่ชอบอะเนาะ
เฮ้ยไม่ยากนะเว้ยแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องแบบ เออทองเนื้อเก้าละแกลำยองอะ
ชอบมากเลยอ่ะ อุ้ยมันใกล้จะจบแล้วนี่ เราไปดูกันดีไหมอ่ะ
ไปดูกันเถอะปะ
ทำไมฉัน สวย เลิศ สวยขนาดนี้เนี่ย แต่ฉันว่า ไอ้วันเนี่ยเป็นลูกฉันเนี่ยฉันก็มันดีแสนดี มันช่างดีแต่ฉันนี่มันก็ เป็นแม่ที่ไม่เอาไหนซะเลย แต่ฉันยังภูมิใจในตัวฉันอยู่เลยสวยอ่ะ โอ๊ยหิวเหล้าจังเลยอ่ะ หิวเหล้าดังมากอืม เฮ้ยแกดูโอ้ไม่ฟินนะเฮ้ยตลกอะไรขนาดเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะแกดูสิ ดูขวดเหล้าของลำยองสิแกทำไมมีควันออกมาด้วยล่ะ เออ มันเกิดจากอะไรนะ จริงด้วย
เออน็อตแล้วอุปกรณ์การทดลองของเราเนี่ย มันต้องมีอะไรบ้างล่ะ
เราก็มาดูกันเลยไงโฟม
โอเค
อย่างแรกเราต้องใช้คือ หนึ่ง ด่างทับทิมหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตยะ
สองกระดาษทิชชู่
ปั๊บสามไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
และสี่ขวดแก้ว
ยะ
เออน็อตแล้วเราต้องทำกันยังไงเหรอ
โฟมมา เดี๋ยวน็อตจะสาธิตให้เอง
อ่ะ มา
อ่ะขั้นตอนแรกนะ เราก็นำขวดแก้วใสมา ซึ่งนี้เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเฮลบูบอยนั่นเอง
บาย
อ่ะจากนั้นก็เปิดฝา เก็บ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 
แล้วขั้นตอนที่สองล่ะ
เธอก็นำไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มาใส่ในขวดนี้
ไอ้นะ
น็อตหน้าว่าเราคิดว่าน่าจะใส่ประมาณสักสามขวด
โอเคไม่ออกอ่ะ
อ่ะช่วยไหม
อ่ะ
อ่ะมาเลยน็อตช่วยนะโฟม
โฟมเปิดยากเหรอดูนะ one two three น่ะเออโฟมมีแรงหรือเปล่า ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ อ่า ความโสดมันมากระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยปอย เธอเป็นอะไรของเธอโฟม มีความสุขอะเนาะ วิทยาศาสตร์ปีเนาะ
อ่ะเสร็จขั้นตอนแรกมาแล้ว
นี่นะคะใส่ลงไปแล้ว
เห็นไหมก็ได้ปริมาณประมาณหนึ่งส่วนสี่ของขวด อ้าวแล้วทำไงต่อละโฟม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะน้องจะอธิบายให้ฟังนะ ขั้นตอนต่อไปนะโฟมเอาแก้ววางก่อนเอาขวดวางก่อนเนาะขั้นต่อไปคือเราก็ต้องมาเตรียมไอ้ม่วงๆเนี่ยเรียกว่าอะไร
ด่างทับทิม
เพื่อนๆรู้จักด่างทับทิมไหมหรือทางเคมีเรียกว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือ เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ นั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็มาเตรียมใส่ในกระดาษทิชชู่นั่นเอง ในปริมาณที่เหมาะสม
เทลงไปให้หมดเลย สีอะไรเนี่ยโฟม สีแดงมั้งคะ สีม่วงโฟมอย่าตลกสิอ่ะ
แล้วทำไงต่ออะน็อต
แล้วก็มัดห่อ มัดห่อช่วยกันมัดหน่อยนะเมื่อเราได้อ่าเอากระดาษทิชชู่ใส่ด่างทับทิมแล้ว เราก็มาปิดฝาขวดก่อน แต่อย่าเพิ่งให้มันรั่วนะ
อุ้ยจะเกิดอะไรขึ้นมันจะระเบิดใส่ มันจะเกิดยังไงอ่ะ อ่า เอายัง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม
โฟมนี่
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยมันก่อได้ไงอะ
อะไรอะ โฟม โฟมดูอะไร เหมือนไหมเหมือนของลำยองเมื่อกี้นี่ไหม
เหมือนมากเหมือนเหมือนเหมือน
มันเกิดอะไรนี่โฟม ดูข้างล่างนี่ข้างล่าง จับข้างล่างดิ
มันเกิดจากอะไรหรอน็อต
เดี๋ยวน้องจะอธิบายให้โฟมฟังนะลุกขึ้นมา โฟม เมื่อกี้ขวดที่เราใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันเป็นสีอะไรอะ
สีขาวใสนะ
ตอนนี้มันกลายเป็นสีอะไรเนี่ย
สีดำอะ
เธอลองจับข้างๆขวดซิรู้สึกยังไงบ้าง
วิจะบอกว่าร้อนมากเลยอะ
ทำไมมันร้อนล่ะโฟมเขาจับบ้างจริงเหรออย่ามาโกหกนะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองลองดู ร้อนไหม สงสัยอะมันเกิดจากอะไรหรอ
ร้อนมากเลย อ่ะมาดูดีกว่า ปฏิกิริยาเคมีก็คือ สิ่งที่มากระทำกัน คือมีสารตั้งต้น หรือมีตัวเลขเพิ่มเติมด้วยก็ได้ และเกิดสารใหม่นั่นเอง อย่างอันนี้ก็เป็นปฏิกิริยา อย่างที่เราทดลองเนี่ย ก็เป็นปฏิกิริยาชิ้นหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งปฏิกิริยาชิ้นนี้สังเกตเราจับตรงเนี้ยแล้วมันร้อนปะ
ร้อนมาก
ปฏิกิริยาชิ้นนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยาประเภทคายความร้อน
อ๋อคลายความร้อน
คือ มีการคายความร้อนออกมาเลยจับว่ามันเลยมีความร้อน
ร้อน
บริเวณภาชนะหรือขวดใช่ไหม
ใช่
ซึ่งสารที่เราใส่ไปคืออะไรโฟม
ด่างทับทิม
น้ำทีมหรือโพแทสเซียมแมงกาเนตใช่ไหม
ใช่
กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สารสองตัวนี้จะทำปฏิกิริยากัน แล้วได้เป็นเห็นไหมเห็นไอออกมาปะ
เห็นควัน
ไอที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือคือแก๊สออกซิเจนกับน้ำนั่นเองนี่แหละคือวิทยาศาสตร์ ซึ่งหลักการที่เกี่ยวกับการคายพลังงานในชีวิตประจำวันก็มีมากมายนะ เช่นต่างๆก็คืออะไร ปฏิกิริยาเคมีต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองยกตัวอย่างง่ายคือเช่นการอะไร การสร้างสารต่างๆหรือการสังเคราะห์สารต่างๆ เพราะ เรียนเคมีเคยจำหรือเปล่าว่า สร้างคายสลายดูดดังนั้นการคายพลังงานจึงเป็นการสร้างนั่นเอง
อื
เห็นไหมโฟมวิทยาศาสตร์แบบเรื่องสนุก
ม โอ้
พอพอเราได้อธิบายให้โฟมฟังแล้วรู้สึกว่ารู้สึกรักแล้วแบบว่าอยากจะเรียนฟิสิกส์ไอฟิสิกส์เคมีดาศาสตร์อะไรอย่างงี้ขึ้นมาเลยอะ เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนปึ้มแป๊บ แล้วมันดูเหมือนสนุกมากเลยอะเนาะดูสิมันทำให้แบบผมตื่นเต้นอะเวลามีควันออกมาใช่ไหมแล้วมันพุ่งพุ่งพุ่ง
นี่แหละที่มาของขวดเหล้าของลำยองสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What the fuck say? What the fuck say? Hatty, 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 ho. Hatty, hatty,
สามสี่ อะไรคะ ไม่เห็นคะ สังคมค่ะสถานการณ์ไม่เห็นแล้วแล้วก็ตั้งก่อนเอ๊ะเมื่อกี้ถ้าเขาเขาได้ไงนะ สี่แล้วก็เขาไปหลังนะ หน้าคมเลย ปังไอ้ยังสามเขาทำนี้ไอ้ทำสามสี่แล้วก็ ปัง เนี่ยแค่เนี้ย อ้าวไปอยู่เมืองร้อนมาด้วย